พ่อแม่ครูอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายกราบหมู่ไอ้กราบหมู่กราบครูบาอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายบอกหมู่บอกพวกห้ามมายุ่ง เราจะอยู่7 วัน ถ้า7 วันเราไม่ออกมา ค่อยว่ากันใหม่ ท่านก็ภาวนาสละตายแต่ท่านตายวันแรก วันที่สองวันที่สามหมู่ก็ไปดูตลอดนะไปมองดูน้ำไม่ฉันอะไรไม่ยุ่ง ไม่เหมือนพวกเรานะที่อดอาหารแล้วน้ำปานะเดินล้นปากล้นพุงอยู่นั่น มันอดนะอดอาหารหน่อยมันยังกลัวตายอยู่ใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะอดอาหารยังกลัวตายอยู่ถ้าอดอาหารกลัวตายแล้วอดอาหารทำไม นั่นน่ะ ถ้าจะอนุญาตเฉพาะน้ำเราอดอาหารที่มันแข็งแค่นั้นเอง นั่นที่มันหนักแค่นั้นเองเราก็เอาอาหารที่มันเหลวก็คือน้ำเราอดไม่ได้อดเพื่อฆ่ากิเลสเราอดเพื่อ ความ จริงใจที่จะเกิดในใจของเราว่าเรามีความอดความทนมากแค่ไหนแค่นั้นเอง นั่นแหละอดอาหารเนี่ยมันฆ่ากิเลสไม่ได้นะฆ่ากิเลสได้ก็คือสติกำลังปัญญาเท่านั้นที่จะฆ่ากิเลสได้นั่น นี่หลวงพ่อเลยพูดให้ฟังนี่พวกเรายังไม่รู้ ว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนาแบบไหน โอ้3 วันนี้ น้ำเหลืองไหลเจิมลอด พื้นปูลงไป หมู่ก็รู้เลยก็มางัดกุฏิ ยังนั่งตัวตรงแนว ขนาดที่ร่างเน่าแล้วนะร่างขึ้นอืดแล้ว นั่งตัวตรงแนวคาดผ้าสังฆาเฉยอยู่ลองคิดดูดิ มหัศจรรย์ไหมล่ะท่านกล้าไหมล่ะ ท่านเอาบั้นปลายสุดท้ายดีกว่าที่จะไปใช้หนี้ ก่อภพก่อชาติที่ถูกเขาฆ่าถูกเขาปล้นถูกเขาทำอะไรล่ะกรรมที่มันหนักแก่ตัวเองทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นท่านยอมสละชีวิตบั้นปลายสุดท้ายในทางมรรคทางผล พวกเราไม่กล้าหรอก อยู่ไปเฉยไปตามปฏิปทาของพวกเรานั่นแหละเพียงพูดให้ฟังนะ เชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่ที่ ใจของใครของมันเพียงพูดให้ฟัง อันนี้วัวตั้ง5 ตัวนี่จะใช้นี่เขายังไง จะใช้นี่เขายังไงวัวตั้ง5 ตัว สั่งฆ่า รู้อยู่ ตั้งใจฆ่า โอ้ทีนี้ เวลาบาปกุศลมันตีเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ยากนะลูกนะ มันยากที่สุด เด็กคำแก้วหาวิธีช่วยยายเขาหน่อยนี่ หาวิธีช่วยยายหน่อย ช่วย ให้ผ่อนหนักเป็นเบาพอได้ไหมเพราะยังไม่ใช่ครุกรรม ครุกรรมคือฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าทำสังฆเภทกรรม5 อย่างนี้แก้ไขไม่ได้ต้องตกนรกโดยถ่ายเดียว ไม่มีคำว่าที่จะงอกงามได้อีกเปรียบเสมือนตาลยอดด้วน พระที่ผิดธรรมผิดวินัยขั้นสูงที่เรียกว่าปาราชิกที่เป็นครุกรรมเปรียบเสมือนตาลยอดด้วน ไม่สามารถที่จะงอกงามได้อีกมีแต่จมกับจมตายแล้วตกนรกมหาเวจีทันที นี้ยังไม่ใช่ครุกรรม ยังพอที่จะผ่อนหนักเป็นเบาถ้าพอได้ก็สาธุวิญญาณ ของวัว5ตัวนั้นก็มารับบุญรับกุศลด้วยเห็นไหมล่ะ พอพูดให้ฟังด้วยความเมตตานะลูกนะพอถือว่าพวกเราเป็นชาวพุทธร่วมกันคือหลวงปู่ไม่เคยทำไม่มีคำว่าที่หลวงปู่จะไปทำกรรมที่มันหนักสาหัสสากันที่ฆ่าวัวฆ่าควายแม้แต่ไก่ตัวเดียวหลวงปู่ก็ไม่เคยฆ่า ไอ้นกเคยนกนี่เคยมีไม่กี่ตัวนับได้ไม่ถึง10ตัว แต่พวกกบพวกเขียดนี่เยอะเราก็ยอมรับเวลาเรามาปฏิบัติธรรมนี่โหนี่ลูกเนี่ยเหมือนกับพวกกบพวกเขียดนี่ลอยเข้ามาสู่ในหัวใจทั้งหมดเลย โดนทุบหัวโดนอะไรนี่โอ้ยเหมือนกับที่บอกว่าเราต้องสละตายเพื่ออุทิศชีวิตนี้เป็นทานแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราฆ่า ไม่งั้นบุญกุศลไม่เกิด เราเคยฆ่าเขาตั้งกี่ภพกี่ชาติมาก็รวมเลยแล้วว่าเอาวันนี้เอาขนาดนี้เดี๋ยวนี้เอาให้ตายไปเลยงั้นเราจึงนั่งดูเวทนา นั่งให้มันตายไปเฉยๆนี่ไม่งั้นมันไม่จบ ไม่ได้หลับตานะ เมื่อเราทราบว่าวิบากกรรมของเราที่มีต่อสัตว์เดรัจฉานมีพวกปูพวกปลาพวกกบพวกเขียดพวกนี้เยอะ เราจึงตัดสินปัญหาสละตายเหมือนกับลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้น เอาเลยล่ะว่าเรานั่ง อยู่ตั้งแต่6 โมงเย็น เอาเลยว่าไม่ต้องมายุ่งละตอนนี้ ถึงไหนถึงกัน เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะเราฆ่าเขาเยอะ เรานี่เป็นอย่างนั้น ไม่มีคำว่าสะทกสะท้านหลวงปู่นี่นะนั่งอยู่อย่างนั้น ตั้งแต่6 โมงเย็นเอาแล้วว่าเราจะใช้หนี้พวกเธอ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยฆ่าทั้งปัจจุบันชาตินี้เราจำได้หมดนั่นแหละตั้งแต่จำความได้ จำได้คือว่าฆ่าสัตว์เดรัจฉานไง ไม่ได้จำได้ทุกตัวนะคือจำได้ว่าเราทำปาณาติบาตมาตั้งแต่จำความได้ เราก็จำตั้งแต่นั้นมาต่อมาต่อมาต่อมาจนถึงในการหยุดการทำปาณาติบาตช่วงที่เรารู้ว่าบุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมีพรหมโลกมีเมืองปริพานมีช่วงที่เราครองฆราวาสก่อนที่จะปฏิบัติขั้นสุดตกเพื่อเข้าสู่ทางมรรคทางผล แล้วก็รวมบุญมาตรงนั้นไอ้รวมพวกจิตวิญญาณต่างๆที่เป็นพวกสรรพสัตว์เดรัจฉานสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมกันมาเอาเลยว่าโอ้ยเหมือนกับเห็นมันทุกตัวเลยนะ ปวดจนเห็นมันทุกตัวเคยหักแข้งหักขามันเหมือนกับมันจับแข้งหักขาเราจับมันไปลวกน้ำเหมือนกับเราก็ถูกลวกในน้ำร้อนไม่ต้องไปพูดถึงเลยนรกนรกนรกนี่นรกแปดขุมที่ว่ามหานรกใหญ่นี่หลวงปู่ว่าหลวงปู่ทุกข์กว่า ที่ว่านรกใหญ่แปดขุมที่ว่าทุกข์นะหลวงปู่ทุกข์กว่า ในความรู้สึก จนเลยเที่ยงคืนนั่น ลองคิดดูนะมันไม่ให้ตายนะมันทรมานอยู่อย่างนั้นเหมือนกับไฟทั้งกองคือเพลิงกองใหญ่เผาร่าง เหมือนกับเข็มทิ่มลงทุกอนูทุกปรมาณู ตัวนี้สั่นมันก็สันติบาตลูกนกนี่ ผลสุดท้าย มันก็จะตายที่ ใจมันก็กิ่วเข้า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 ที่ เมื่อใจมันกิ่วเข้าอยู่ก็สติก็จ้องอยู่อ้าวก็สละตาย พอมันกิ่วเข้าไปกิ่วเข้าไปกลับร่างใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ้าวรู้ว่าใจกิ่วเข้าร่างใหญ่ขึ้นร่างใหญ่ขึ้นรู้สภาวะก็ตาก็มองอยู่นี่ครับกุฏิกุฏิใหญ่ๆดังเอียดเอียดเลยนะเพราะว่าร่างมันเต็มกุฏินั่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยเสียงระเบิดครั้งสุดท้ายนี่ที่เรามีสติเต็มที่นะตูมเลยนะ ร่างกายนี่แตกสลาย มองเห็นเพียงลมคู่หนึ่ง วีดเข้าวีดออกไหลเข้าไหลออกอยู่งั้นคือลมเข้ากับลมออก แล้วก็ดับเพิ่มทันที หายเงียบตายสนิท นั้นเลยวันที่หลวงปู่สิ้นสงสัยในการปฏิบัติที่เอาบุญเอากุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในไตรภพเป็นการรวมบุญรวมกุศลระดับสละตายขั้นปรมัตถ์ ต้องเข้าใจด้วยนี่จะว่าเราโม้อีกนั่น พูดให้ฟังด้วยความเมตตานั่นแหละอันนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่แม่ฆ่าในงานบุญนั่นก็มารับบุญซะแม่ทำให้ หลวงปู่ก็เป็นคนกลางนะ เป็นคนกลางเป็นผู้ที่บอกเป็นผู้ที่สอนให้พวกเธอเข้าใจเรื่องธรรมะ พวกวัวพวกควายในหลายภพหลายชาติก็คงจะเคยฆ่าแกนั่นแหละ เคยสั่งหรือว่าในสมัยหนึ่งพวกเธอเป็นวัวเป็นควายไอ้เป็นวัวที่ถูกฆ่าเนี่ย เคยทำบุญทำกุศล เมื่อทำบุญทำกุศลแล้วก็สั่งฆ่าวัวตัวนั้นวัวตัวนี้ นั่นแหละวิบากกรรมตัวนั้นส่งผล เธอก็ต้องไปจมในนรกกลับมาเกิดชาติก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน เจ้านี้ เกิดเป็นมนุษย์คือวัวกลุ่มนั้นเกิดเป็นมนุษย์พอเกิดเป็นมนุษย์ได้วิบากกรรมตัวนั้นส่งผลก็ต้องถูกสั่งฆ่ากันเป็นปกติ ถ้าลูกพอที่จะเลิกการจองกรรมจองเวรกันได้ก็เลิกซะลูกนะเป็นบุญทั้งสองฝ่าย นั่นน่ะ หันหน้าเข้าหากัน เหมือนในพระสูตร ที่พระนางยักษินีกับพระนางกุลธิดา เห็นไหม มันก็มีนี่ในหลักคำสอนของพระเจ้ามีหมดนี่เราไม่ได้บอกว่าอะไรล่ะไม่ได้พูดขึ้นที่บอกว่านอกตำรานะแต่ก็อยู่ในตำรา ไม่ได้นอกตำรา ตำราคือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มีอยู่นะ นั่นไม่ใช่ว่าเรานี่สอนที่ว่าเอาความรู้เฉพาะเรานี่สอนโดยไม่เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าของพุทธศาสนาสอนไม่ใช่อย่างนั้นไม่มี มีแต่นี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นั่นน่ะเพราะเราเป็นชาวพุทธนี่เราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านี่พ่อสอนยังไงลูกก็ต้องสอน ลูกศิษย์ลูกหาตามแบบนั้น อันนั้นก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาที่เป็นเมียหลวงเมียน้อยนั่นดังที่หลวงปู่เคยพูดให้ลูกให้หลานฟังหลายครั้งนั่น แต่ผลสุดท้ายก็สามารถลงเอยกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ มีหลวงเมียน้อยที่เมียหลวงก็รังเกียจเมียน้อยเพราะเมียน้อยมีลูกที่ใช่ไหมล่ะตัวเองเป็นหมันที่ไม่มีลูกที่ก็โมโหที่ใช่ไหมล่ะพอเมียน้อยมีลูกแล้วก็เอายาให้กินก็แท้งลูกคนแรกก็แท้งอ้าวลูกคนที่สองอีกรู้ว่าท้องก็เอายาให้กินอีกก็แท้งอีกเห็นไหมล่ะนั่นเมียหลวงเอายาให้เมียน้อยกินนั่นน่ะให้แท้ง พอท้องที่สามนี่เมียน้อยนี่มีความรู้สึกว่าหุ้ยไม่ได้แล้ว เราสงสารลูกเราจึงหอบท้องหนีจากบ้าน ไปอยู่ที่บ้านแม่ของตัวเองผู้เป็นเมียหลวงไม่ยอมที่ ตามสืบหาแสวงหาจนพบว่าหนีไปอยู่ที่ไหนพอไปเจอก็ท้องโตแล้วบีบบังคับจับยากอกปากเลยนะเห็นไหมล่ะ จับยากอกปากเพื่อต้องการให้ลูกในครรภ์ตายแต่นี่ลูก โตแล้วนี่ไม่ได้มันอยู่ในครรภ์นี่มันก็ไม่ลูกตายก็จริงแต่มันขวางไว้ในครรภ์มันไม่ออกมาที่ผลสุดท้ายแม่ก็ตายด้วย ก่อนที่แม่จะตายนี่โกรธแค้นใหญ่นะ โกรธแค้นใหญ่เลยนะก่อนที่แม่จะตายนี่ โกรธแค้นไอ้โกรธแค้นเมียหลวงเลยกูจะไม่ยอมเกิด นั่นไอ้กูจะไม่ยอมเกิดเป็นมนุษย์ หรือเป็นอะไรทั้งสิ้น กูจะ เกิดเป็นนางยักษ์เพื่อคอยมึง กูจะฆ่าลูกมึงและก็ฆ่ามึงเหมือนที่มึงฆ่าลูกกูและฆ่ากู ดูเข้าใจยัง โหดไหมล่ะวิบากกรรมตอนนี้โหดไหม เดี๋ยวจะบอกว่าเรานี่เอาความลามกโจรเป็ดมาสอนลูกสอนหลานไม่มีนะขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยเราพูดตามความจริงที่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายด้วยความบริสุทธิ์เรานี่แหละเราพูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะนี่เวลาที่ ตายเวลาที่จะนั่งกลับมาผัวก็รู้ว่าไอ้เมียสุดที่รักไอ้คนนั้นตายเพราะว่าเมียหลวงเขากลับมาก็โมโหก็ฆ่าเมียหลวงตายที่นั่นน่ะเมียหลวงตายแล้วก็เมียน้อยก็ตาย วิบากกรรมขนาดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ นั่นแหละ เจ้านี่ เจ้าผู้เป็นเมียหลวงนี่เกิดเป็นแมว เอ้ยเมียน้อยนี่เกิดเป็นแมว ที่ว่าปรารถนาจะเป็นยักษ์นั่นบุญยังไม่ถึงเป็นยักษ์มั้งก็เลยเป็นแมวก่อนเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่น เพราะมันตายด้วยความโกรธมันต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนะลูกนะ เป็นพวกสัตว์ที่มีอสรพิษนั่นเวลาตายพึงอย่ามีความโกรธเลยถ้ามีพุทโธธัมโมสังโฆเข้าสู่ในใจลูกก็จะสว่างไสวด้วยบุญด้วยกุศลนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะอันไปเกิดเป็นแมวที่เจ้านั่นนี่ไอ้เมียหลวงก็ตายตายแล้วไปเกิดเป็นนางไก่ที่ลองลุงคิดดูนะไปเกิดเป็นนางไก่ นางไก่นี่ก็ไอ้ข้อไอ้ลูกออกมาคือไข่มีกี่ฟองกี่ฟองแมวกินหมดเลย คลอดลูกออกมาไอ้ลูกโตมาไหมเอ้ยไม่ใช่ลูกโตมาเป็นลูกนี่เป็นลูกเป็นไก่แล้วลูกตัวเล็กนี่แมวกินหมดเลยนะอันท้องแรกก็กินหมดท้องสองก็กินหมดท้องสามกินทั้งแม่ทั้งลูกเห็นไหมล่ะมันเป็นวิบากกรรมต่อกันมาหลีกกันไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ตามมันหากมาเจอกันโดยธรรม นั่นมันเคยสร้างบุญสร้างกุศลคู่กันมาด้วยการที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่จะทำให้ ความเจริญรุ่งเรืองเกิดก็จะมาเจอกันจะอยู่ประเทศใดก็ตามนี่หลักคำสอนพระพุทธเจ้านะลูกนะนั่นอยู่ประเทศไหนก็ตามหรืออยู่ประเทศเดียวกันอยู่ภาคเหนือภาคใต้ก็ตามก็ต้องมาเจอกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมนั่นเป็นอย่างนั้น นี่ก็ฆ่ากันตายที่ ผลสุดท้ายไก่ก็ตายทั้งลูกไม่นานแมวก็ตาย นั่นก็ไปเกิดเป็นเสือกับเจ้าเนื้ออีกก็เอากันอีก ตอนนี้ออกจากเสือกับเจ้าเนื้อก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่ นั่น เมียน้อยกลับมาเกิดเป็นยักษ์สมปรารถนานะ นี่เรื่องของเรื่องมันเมียหลวงกลับมาเกิดเป็นนางกุลธิดา วิบากกรรมการจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรมีอยู่ตัดไม่ขาดพระนาง ยักษ์ที่นีใหญ่นี่ก็ พอไอ้เกิดเป็นยักษ์แล้วก็เตรียมพร้อมนี่ว่าอีนี่ มันเกิดหรือยัง ก็ทราบว่ามันเกิดแล้วแล้วมันก็แต่งงานแล้ว เมื่อมันแต่งงานแล้วมันก็มีลูกแล้วก็จึงแปลงร่างเป็นญาติมาดูแล พอได้ที่ก็กินลูกคนนั้น นั่นนะพอกินลูกแล้วก็ เฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็อยู่ที่นั่น จนนางกุลธิดานี่พระนางกุลธิดานี่ตั้งครรภ์อีกแล้วก็คลอดอีกนี่เห็นไหมล่ะพอคลอดอีกก็กินลูกอีกก็เจ้านั่นน่ะเจ้าที่ว่าเป็นญาติกินลูกอีกกินลูกของเจ้านี่แหละ นั่นเวลาที่ท้องที่สามนี่เลยเกิดเอะใจนะพระนางกุลธิดาว่าทำไมลูกจึงหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอรู้ก็เลยตัดสินใจชวนผัวหนี คลอดออกมาแล้วนะ คลอดออกมาแล้วนี่ คอยดูไปเรื่อยๆพอรู้พอทราบว่าโอ้ผู้ที่มาอยู่ด้วยนี่ไม่ใช่ญาติแล้วเป็นนางยักษ์แล้วใช่ไหมล่ะพอคลอดลูกมาก็ชวนผู้เป็นสามีหนี นั่นแหละเพราะวันนั้น ผู้ที่เป็นญาติที่ว่าไปธุระ พอได้ช่องทางก็พากันหนีดิ พอไอ้นางยักษ์กลับมาไม่เห็นรู้เลยว่าทั้งสองหนีดูที่ลูกวิบากกันวิบากกรรมดูที่หนีตามไอ้ตามเลยพวกนี้หนีผัวกับเมียนี่หนีกับลูกนี่แล้วนี่ก็ตามเลยอ้าวมันจะไปอยู่ที่ไหนกูจะตามไอ้ตามฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์มันตอนนี้กูจะกินทั้งลูกทั้งแม่มันว่าเห็นไหมล่ะวิบากกรรมลองคิดดูที่ลูกนั่นโอ้ยไปแล้วก็วิ่งตะเลิดตะเลไปที่พระนางกุณฑธิดากับสามีนั่นอุ้มลูกไป กำลังไปถึงหน้าเชตวันมหาวิหารในว่ามีสระใหญ่อยู่ที่หน้าวัด พระนางก็เอาลูกเอาให้ผัวอุ้มไว้เอาลูกวางไว้แล้วก็ ลงล้างหน้าล้างอะไรพอมองเห็นพระนาง ไอ้ยักษ์ที่นี่มาเท่านั้นแหละลองบอกก็ผัวเลยนะก็บอกให้ผัวอุ้มได้เอาอุ้มลูกแล้วก็วิ่งเข้าสู่เจตวันมหาวิหารพระพุทธเจ้าของพวกเรากำลังแสดงธรรมะโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อสันติสุขของโลก นางกุลธิดากับสามีวิ่งเข้าไปเลยเอาทารกวางต่อพับวางที่ตรงหน้าเลยตรงนั้นตรงที่พระพุทธเจ้าพระองค์กำลังทรงเทศนาสั่งสอนสัตว์โลกอยู่ว่าช่วยลูกหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ แต่พระนางยักษ์นี่เข้าวัดไม่ได้อยู่ข้างนอกพระเทวดาไม่ยอมให้พระนางยักษ์เข้าวัด เลยเล่าเรื่องต่างๆให้พระพุทธเจ้าพระองค์ฟังพระพุทธเจ้ารับทราบ นี่อดีตและพยานยังทราบถึงอดีตชาติของสองคนนี้ระหว่างนางยักษินีกับพระนางกุลธิดา จึงเรียกให้พวกเทวดานั้นเปิดทางจึงบอกให้เทวดานั้นเปิดทางเรียกพระนาง ยักษินีเข้ามา เทโตพระนางยักษินีพระนางยักษ์บรรลุพระโสดาบันลูกลองคิดดูนะ เมื่อบรรลุพระโสดาบันแล้วร้องไห้ ขออุ้มลูกของพระนางกุลธิดาพระนางกุลธิดานี่ก็กลัวนะกอดลูกนั่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวมึงจะกินลูกกูว่ากี้นะพระเจ้าก็เลยเป็นพยานให้ว่าเดี๋ยวนี้พระนางยักษินีนั้น จิตใจเป็นพุทธะแล้ว จิตใจไม่เป็นยักษ์เป็นมารอีกแล้ว เธอเอาบุตรให้ ไอ้นางยักษ์อุ้มสารพระนางยักษ์ก็อุ้มทั้งร้องไห้ทั้งโอว่าทำกรรมมากอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็วางลูกคืนให้กับพระนางกุลธิดาพระนางกุลธิดา ลองคิดดูสิ ทั้งสองพระพุทธเจ้า จึงตัดอดีตชาติว่าต่อต่อต่อกันมาเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ให้ฟังแล้วก็ให้เป็นเพื่อนกันรักกันมากนะ นั่นแหละก็เลยให้ทั้งสองนั้น ไปอยู่ด้วยกันเพราะพระนางยักษ์นี่ไม่มีญาติให้ไปอยู่ด้วยกัน ตอนแรกก็ให้อยู่บ้านด้วยกันไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะให้ไปอยู่จุดนั้นจุดนี้ก็ไม่ดีก็เลยไปปลูกบ้านปลูกกระต๊อบเล็กๆให้อยู่ที่ปลายนา อย่างนั้นโบราณกาลที่ผ่านมาจึงเป็นอุปนิสัยของพวกเรานี่ไม่รู้ว่าเปรตผีตัวไหนหรือใครเป็นผีหาซาตานตัวไหนไม่ทราบก็ไปทำขึ้น ไปทำไอ้ตูปูตาขึ้นนะ นั่นแหละบวงสรวงเซ่นไหว้แต่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันไม่มีตอนนั้น หัวไร่ปลายนาของพระนางกุลธิดาสร้างที่พักที่อาศัยให้กับพระนางยักษ์ที่เป็นโสดาบันที่เป็นเพื่อนเนี่ย เธอไปอยู่ที่หัวไร่ปลายนาแต่เธอมีฤทธิ์สามารถรู้ ว่าฝนจะตกฝนจะแล้งรู้ว่าใครจะไปค้าขายจะขาดทุนหรือได้เงินได้ทองเมื่อพระนางกุลธิดาอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็บอกจากพระนางกุลธิดาเป็นบุคคลธรรมดากลายเป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่เพราะมีเพื่อนดี ลูกต้องเข้าใจด้วยนะนี่พอนี้คนก็ผ่านไปผ่านมาเอ้ยคนก็ทราบตอนนั้นโอ้ยหลั่งกันไปทำบุญกับพระนางยักษ์ไปกราบไปไหว้ที่หัวไร่ปลายนาของพระนางกุลธิดา โบราณกาลเจ้าทั้งหลายก็เลยคงจะต่อกันมาว่ากราบผีไร่ปลายนาคงจะเป็นการกราบยักษินีตนนี้หรือไงเราก็ไม่ทราบนะเราก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายนะเพียงพูดให้ฟังเนี่ยพูดเพราะว่ามันมีมหาเหตุในการสร้างบุญและฆ่าวัวตั้ง5ตัวลูกเข้าใจไหม นั่นแหละทีหลังอย่าไปทำนะลูกนะ ทีหลังอย่าไปทำเพียรพยายามหลีกลี่หนีจากบาปอกุศลตัวนี้ให้ได้ทำบุญก็คือทำบุญโดยถ่ายเดียว อย่าพากันกระทำบาปใครจะว่ายังไงก็ตามเราอย่าไปทำ ข้าวหม้อแกงหม้อมาวัดอาหารที่บริสุทธิ์ผุดผ่องยังได้บุญได้กุศลมากมายกว่า การสร้างบุญแบบนี้ ไม่มีทางหรอกที่พวกเราจะได้บุญที่สะอาดสะอ้านลูกเคยได้ยินไหมโบราณว่ากฐินเน่ากฐินเหม็นบุญเน่าบุญเหม็น ลูกเข้าใจไหม